อ่ะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ทอดปลาทูก่อนนะคะ วันนี้รัชนีใช้ปลาทูสี่ตัวนะคะ หรือเขาจะเรียกว่าปลาโฟ ก็แล้วแต่นะ อันนี้เข่งละสามสิบบาทค่ะสี่ตัวเลยค่ะ ทอดจนสุกเหลืองนะคะ แล้วก็เอาออกนะคะ มาทำน้ำจิ้มถั่วตัดกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วแต่นะอยากเอาเผ็ดเอาอะไรยังไงก็จัดเลยค่ะ ของรัชนีก็ตำกระเทียมตำพริกตำรากผักชีรวมๆกันให้แหลกแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะ ใส่เยอะมันจะเค็มจ้ะแก้ไม่ได้ ตามด้วยห่อตัด เอ้ย ถั่วตัดหนึ่งห่อ <laughs> น้ำเชื่อมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ผงชูรสนะคะ ตำๆให้น้ำตาลเขาละลายนะจ๊ะ รัชนีทำเป็นน้ำเชื่อมเนาะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำมะนาวค่ะ มะนาวนี่ใส่ไปประมาณสามเสียง ชิมรสตามชอบค่ะ ชอบเปรี้ยวเค็มหวานก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดผักวางบนถาดนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ ว่าจะอร่อยอร่อยแค่ไหน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินเมี่ยงปลาที
one two three four
อ๋อ เมี่ยงปลาโฟ เมี่ยงปลาทู
กินยังไงครับ
ก็นะดูใช่ใช่เขาก็เอาผักก็กินเหมือนเมี่ยงทั่วไปแหละ
ใส่ปาก กินเหมือนมังปลานี่นะ
เออเอาผักมาลองแล้วก็ใส่ปลา
อืม
แล้วก็ใส่
โอ้โห
รอด สดสดสิ่งสิ่งโอ้ยร้อนจริงอ่ะ เราเพิ่งทอดเสร็จก็จัดเลยจ้ะ เลย
มือล่างกันเด้อมือเด้อ
ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ มันก็ต้องใช้มือเนาะของพวกนี้เนาะโอ้ถ้าใช้ช้อนมันก็โอ้
แล้วก็แบบเนี้ยที่มันปลาไอ้นะ
เย่ ใช่ใช่ตอนนี้ก็ปลาเด็กปลาทู
สะเดาไม่มีวะ
มีอยู่บนโต๊ะได้เก็บเลย
อืม
น้ำจิ้มเขาบอกเลยน้ำจิ้มถั่วตัด
อืม
แปลกไหมหรือปกติ
อืม ก็อร่อยเลย
อืม
ถ้าเป็นทูตัวใหญ่ปลาทูอินโดนะน่าจะอร่อย
อืม
เนื้อมันเยอะ
มันมันมีขาไปไง
มันเนื้อมันน้อย
มันนี่ไปตลาดสายนิดนึงส่งลูกแล้ว
แต่ก็อร่อยอยู่
ทำอะไรงาน
อืมรู้สึกว่าจะน้อยไปนะเนี่ย
ไปหน่อย
ปลาทูแซ่บอ่ะ
หน่อยกินได้สี่ตัวเนี่ยนะ
อืมก็รู้ว่ากินหนึ่งก็หมดครึ่งตัวนะ
อืมกินสี่ตัวหมดนี่อืมก็เหมือนอิ่มแทนเขาเลยล่ะโอ้ยคุณขา
อืม
อืมสองสองนั่นเลยมันน้อยโพด
อ๋อ เมี่ยงคล้ายๆกันนะเนาะ เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงปลาทู เมี่ยงหมูสามชั้น ก็จะซื้อมากินอยู่นะหมูสามชั้น ติดอย่างเดียวอะ แพง แล้วมันไม่สวยด้วย ตลาดน่ะไม่สวยเลยอะ ไอ้ตลาดสดอะ
ว่าอย่างนั้นงี้เลยครับขนมจีนก็
ก็อะไร
ไอ้ ข้าวเหนียวนี่ผมกินไม่ได้จริงๆเลยมือปั้นไม่เป็นเขาเลยแต่ ถ้าจะซ่อม ต้องยอดสะเดาไหมเนาะ อืมอืม อืม
เป็นคนกินคำใหญ่ไม่เป็น
อืม
เคยกินคำคำใหญ่แล้วมันยังไงไม่รู้ ต้มเมี่ยงมันก็ต้องกินคำใหญ่แล้วเนาะเอาใหญ่ ในของเธอ
เดี๋ยวไปยอดสะเดาอ่ะ
อ่ะมีไปเอาสะเดาเยอะ เอาไปเอาสะเดาข้างศาลแป๊บนึงเดี๋ยวรัชนีกินรอจ้ะ ผักมันก็ต้องคำใหญ่เลยเนาะ เอฟ ซี เนาะเราใส่ของลงไปอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบกินคำใหญ่ โอ้ยพวกเธอเยอะมากค่ะ แมลงวัน เนี่ยถ้าทำเฮ็ดฟางเนี่ยโอ้ยเนาะ เฮ็ดฟางแบบอุตสาหกรรมเนี่ย เพียบดูดิ จะไม่ให้มันใหญ่ได้ไงคะเนาะ เอฟ ซี เนาะ คำใหญ่ก็อย่าว่ากันเด้อ พวกของเนี่ยมันต้องกินคำใหญ่ๆอยู่แล้ว โอ้ เนาะเมียงกินคำน้อยไม่ได้ อือหือ อืม ติดไม้ติดมือดีครับ
กินดอกสะเดา
เออเอาจริงนะ
ปลาพอปีปี ปลาทูนาวากินกันสองคน นี่ ต้องยอดสะเดาไหม
เบื่อเป็นตาขม แดงดีแท้
เกิดนั่นแหละ
เมี่ยงปลาเผาก็ไม่ได้กินรอบนั้น ไปซื้อ ยังไม่ได้เผา กำลังเผาล่ะตลาด จะเผากินเองเถอะอย่างรอบนั้นก็ โอ้ย โอ้คำใหญ่มาก โอ้แมงวันกระไดเนาะ
อืม หวานคอ
อืม <laughs> หวานจริงอ่ะ
อืมลองครับ หวานปิดเหรอ
หวาน เครื่องไงขมปีหวานปี อืม ใบสลัดมันน้อยไปเนาะ ขนาดน้อยยังคำใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าใบใหญ่กว่านี้จะคำใหญ่ขนาดไหนอ่ะ อืมมีไข่ด้วยไข่อ่อน หมดไปแล้วหนึ่งตัว เกี่ยวอะไรเราก่อนกันแน่เรา กินขนมจีน ขนมจีนก่อน
อืม
เอาคำเล็กๆน่ารักน่ารักดีกว่าเนาะ โอ้มันก็เล็กไม่ได้อีกอะ เปิดตัวใหม่แล้ว โอเคอยู่นะ เรียมไม่เรียม เออใส่พริกสักหน่อยเนาะเผ็ดๆหวานๆเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยเดี๋ยวดึงดิ ที่เราเอาก้างมาโชว์มันเป็นตัวมันไหมเนาะ กินเลยอ่ะ
อืม เดาคมปี กินน้ำเลยก็ไม่กล้ากินก็อิ่ม <laughs> อืมร้านน้ำอ่ะ แปลกกับวันนี้เอ่อปลาทูอินโดใช่ไหม ไม่มีขายหรือว่าเราไปสาย ไปตลาดสาย
มันแถว
เขาอาจจะมีแต่มันหมด
เตางอยที่เราไปซื้อเนาะ เอ้ย
อืม เอามือชนกัน
อะไรนะ บ้าน
กวนบุญ
บนบุญเนาะ โอ้อร่อย ทอด
มันตุยตุย
อืม อืมอืม
ผักชีฝรั่ง นะนี่แหละ อืม กินผักเก่งมาก โอ้ยไม่ต้องเล่นขายของเลยแกเอ้ย เอามือจ้ะ ทำไมนอนกระจิ้มกระจิ้ม อืม รุด ผักกาดขาวบ้าง โอ้ไข่อ่อน มันก็มีไข่แก่เนาะ
ไอ้
เป็นอะไรกันงงแงงงแงง แมงวันกับพ่อแมงวันเด้อแงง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 อยู่ห้อย เอาตัวที่สองหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม หมากินไม่กลางประตู ไม่ติดคอ พูดปากขมขอตา
อยู่หัวมัน คือคุณตอนเย็น อุ้ยเผ็ดละมันนี่
ที่แรกว่าจะ <laughs> ทอดสองตัวได้ดิปลาทู โอ้ยมันหน่อยเท่ใบโหระเอยใบสลัด ห่อไม่ได้
เอออิ่มจริงว่ะ
กินแทนเขาเลยเหรอ
เออ
เรารู้สึกเออมันก็เหมือนอะไรเนาะเหมือนกับเขาเลย เหมือนเราไปเที่ยวเนาะเราก็สั่งพวกเมี่ยงปลาเผากินเนี่ยแทนเขา
อะไรอย่างพูดเนาะ ไม่รู้เอาอะไรใส่
ผักประดับ
อืม
อืมอะไรวะ อืม อ่ะคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ
กินเรื่อยๆครับ
กินไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลย บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายครับ